ถ้าพบว่ามีความเสี่ยงเป็นพาหะธาลัสซีเมียเอาเมื่อตอนอายุ50 <laughs> และลูกก็โตแล้ว ยังต้องกังวลอะไรอีกไหม อ่ะก็ต้องกังวลกับหลานสิถูกไหม อันนี้ผมตั้งสมมติฐานว่าลูกคุณจะ แต่งงานมีหลานนะ เพราะว่ามันเป็นธรรมชาติที่ คนเรามักจะแต่งงานแล้วก็ออกลูกออกไปเรื่อยๆแต่ยกเว้นคนรุ่นใหม่นะ <laughs> คนรุ่นใหม่นี่ ผม เคยตอบจดหมายเดี๋ยวนอกเรื่อง <laughs> เดี๋ยวกลับมาแล้วเนี่ยเคยตอบจดหมาย ว่า อะไรก็แต่งงานใหม่นี่แหละ อะไรคือสิ่งที่ดีที่สุดที่จะให้กับลูกได้ เขาเขียนมาถามนะเพิ่งแต่งงาน ผมตอบว่าสิ่งที่ดีที่สุดที่จะให้กับลูกได้คือการไม่มีลูก <laughs> โอ้โหปรากฏว่าคำตอบนี้ popular มาก <laughs> พวกหนุ่มๆสาวๆร่อนกันใหญ่แสดงว่าคนรุ่นใหม่เนี่ยจำนวนมากที่ไม่อยากมีลูก <laughs> แล้วก็ถูกพ่อแม่บีบนะ กลับมาหาคำถามของคุณคุณอายุ50เป็นธาลัสซีเมียเป็นพาหะธาลัสซีเมีย ต้องทำอะไรไหมต้องกังวลอะไรไหมต้องกังวลเกี่ยวกับลูกที่จะไปแต่งงานที่จะไปมีแฟน ควรจะให้เขาก่อนแต่งงานนะให้เขาไปตรวจ คัดกรองโรคธาลัสซีเมียซะก่อนทั้งชายทั้งหญิงนะ เพราะว่าคุณเป็นพาหะมันมีโอกาสที่ลูกคุณ จะรับยีนที่ผิดปกตินี้ไปนะเขาจะได้ไม่มีปัญหา หลังแต่งงานแล้วไปมีลูกพิการนะ ถามว่า ถ้าตรวจแล้วเกิดเจอทั้งสองคนนะ ผู้ชายก็เป็นพาหะอัลฟา ผู้หญิงก็เป็นพาหะอัลฟาหรือบางทีก็ผู้ชายก็เป็นพาหะเบต้าผู้หญิงก็เป็นพาหะเบต้า แต่งงานแล้วต้องได้ลูกที่แย่แน่ๆทำไงดี ก็มีทางเลือกสองทางเลยอันนี้หนึ่งก็ โบกมือลา <laughs> ถือโอกาส <laughs> ต่างคนต่างไป ถ้าแต่งงานเพื่อทำลูกนะ โบกมือลาเป็นวิธีดีที่สุดแต่ถ้ารักกันปานจะกลืนแล้วใครเราลืมคือรักกันมากจากกันไม่ได้ <laughs> ก็แต่งงานไปแล้วก็อย่ามีลูก เอาลูกเขามาเลี้ยงเอาเมี่ยงเขามาอมไปตามเรื่องนะฮะมีสองวิธีเลือกเอาเองนะฮะเพราะบางคนไม่บางคู่ไม่กล้าไปตรวจเลือดโดยเฉพาะผู้หญิงไม่กล้าไปตรวจกลัวผู้ชายถือโอกาสชักดาบ หมายความว่าถือโอกาสโบกมือลา <laughs> แต่ผมยังยืนยันนะว่าผู้หญิงที่กำลังจะแต่งงาน ไม่ต้องกลัวผู้ชายชักถอนตัวนะฮะผู้ชายทั้งโลกมีตั้งแยะเรื่องอะไรจะไปเอาคนที่จะเป็นธาลัสซีเมียแล้วมาจ้ากับ ธาลัสซีเมียของเราก็เกิดเรื่องแล้วมันเรื่องอะไร